สวัสดีครับกับผมดรใจอีกแล้วครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้วิธีการใช้งานชุด Tek Tier นะครับหรือว่า Tek Engram นะครับ ก็ในอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนี้นะครับ วิธีการจะได้ชุด Tek มาเราก็ต้องฆ่าบอสก่อนนะครับฆ่าบอสก็จะได้ ปลดล็อก engram มาโดยการเปิดเข้าไปใน Inventory นะครับคลิกไป engram ตรงนี้คลิกตรง Tek Gram ตรงนี้นะครับมันจะมี นะ ชุดให้เราปลดล็อกนะครับ แต่ก่อนนะครับมันก็จะเป็นสีดำนะครับพอฆ่าบอสเสร็จมันก็จะไล่ปลดล็อกเรื่อยๆนะครับโอเค หลังจากที่ปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูว่า เราจะไป craft เจ้าชุดนี้ได้จากที่ไหนกันนะครับ
อยากจะ
ซึ่งการ craft
ร้องดังดัง
<laughs> ซึ่งการ craft ก็ไปที่
เพื่อเธอรู้
โต๊ะ ไม่ใช่โต๊ะอะไรวะเขาเรียกว่าแท่น spawn บอสนะครับ พอเราฆ่าบอสเสร็จแล้วไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะปลดล็อกให้นะครับเราก็สามารถ craft ไอ้ตัวนี้ได้ครับมันชื่อว่า Replicator นะครับ Tek Replicator สามารถ craft ของ Tek ทุกอย่างนะครับ ที่เป็นชุดนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ โอเคเราจะมาเรียนรู้กันว่ามันคืออะไรนะครับโต๊ะตัวนี้ไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับสามารถ craft ของอุปกรณ์ ที่เป็น ชุดแบบ อุปกรณ์ทั่วไปได้แบบรวดเร็วนะครับ โอเค ตอนนี้ปิดตัวนี้ไปก่อน ลืมบอกไปนะครับสำหรับการฆ่าบอสนะครับเราจะได้แผ่น Element มาซึ่งจะเป็นแผ่นแบบนี้ แต่ก่อนนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้มันอัปเดตมาแล้วมันจะใช้ได้ใน1วันมันก็จะหมดสลายไปแต่ว่าอัปเดต
โอ้
patch
ยพี่แจ็คโดนไล่แล้
มาใหม่
วอ้าว
ลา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 เป็ดเอ้ยพึ่งอัคคิวอยู่
โอ้ย
อัปเดต patch ใหม่นะครับมันก็จะไม่มีวันหมดอายุว่างั้น จะได้เป็นจำนวนชุดละ10แผ่น10แผ่นนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป
โอ้ยอะไรวะ
เจ้าเครื่องนี้
มังกรของข้า เจ้าจงสู้เพื่อข้าเถิด
เจ้าเครื่องนี้มันสามารถที่จะ
สามารถที่จะทำอะไรได้ครับ
เดี๋ยวคิดกัน <laughs> คือเคยลองแล้วครั้งหนึ่งไงเคยลองแล้วมัน แบบตัวละครหายไปเลยอ่ะ ลบหายไปเหมือนมาจาก transfer อุปกรณ์อะไรสักอย่างอุปกรณ์อะไรอย่างเข้าไปในนี้แล้วกด Tek ตรงนี้นะ แล้วตัวละครเรามันจะลบ แล้วมันจะไปสามารถกดดาวน์โหลดได้ที่แบบอื่น อย่างนี้ประมาณนั้น แต่ไม่รู้ยังไม่เคลียร์ไอ้ตัวนี้ ที่แน่ๆนะครับอย่าเพิ่งไปใช้มันเลยดีกว่าไอ้ตัวเนี้ย โอเคหลักๆชุด ส่วนหัวนะครับ ชุดส่วนหัว ส่วนหัวหมวก เราสามารถที่จะ กด double click กด double E ได้นะครับ เป็นการมอง อย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่3โหมดด้วยกัน โหมดแรกเป็นการมองศัตรู นะครับ ถ้าของเรามันจะเป็นสีเขียวนะครับ ของเราหรือว่าสัตว์ของเรา หรือว่าพรรคพวกของเราจะเห็นเป็นสีเขียว อย่างนี้เป็นโหมดสแกน ของศัตรูจะเป็นสีแดงนะครับ เราบินไปดูครับ
อืม
เห็นว่าเป็นสีแดง
แล้วถ้าไม่
มาปุ๊บก็โดนลุมยิงเลยนะครับ
แล้วถ้าไม่ใช่ของศัตรูอะครับ อืม
โอเค
โอเค
ต่อไป <laughs> โหมดที่2 double click อีกทีนะครับ โหมดที่2
เออน่าซื้อบุหรี่ดูด
เป็น Night Vision นะครับ สามารถมองกลางคืนได้นะครับ สามารถมองเห็นระยะกลางคืนได้ โหมดที่3จะเป็น Night Vision บวกกับ โหมดมองศัตรูนะครับ มองกลางคืนไปด้วย แล้วก็สามารถมองศัตรูไปด้วยนะครับ ในโหมดเดียวกัน โอเค ในหมวกก็ยังมี3โหมดครับ กดอีกทีครับ double click อีกทีก็จะกลับมาเป็นโหมดของโหมดปกติครับ อ้าว ปึ๊บ โอเค เป็นโหมดปกติ นี่คือความสามารถของหมวก แล้วก็อีก ความสามารถหนึ่งก็คือสามารถดำน้ำได้โดย เราจะหายใจในน้ำ ได้เยอะกว่าปกตินะครับ
อืม
นี่
นะครับ
โอเค แล้วก็ความสามารถของ
และไอ้เจ้าชุดนี้เนี่ยความถึกมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ
เสื้อ นะ ความถึกแล้วแต่ แล้วแต่ของที่มัน drop หรือว่าของที่เรา craft ได้ แต่ของพี่เนี่ยความถึก เดี๋ยวดูก่อนนะ 1,000 กว่า เพราะว่าพี่อัปเกรดมัน เอา พี่จะไฟ
และไอ้เจ้าชุดนี้เนี่ย
เดี๋ยวกำ
ต้องเท่าไหร่นะครับถึงจะได้มา
ลังรีวิว เดี๋ยวนะ ชุดนี้ ชุด ที่เป็นตัวเสื้อมันสามารถที่จะลอยได้โดยกด spacebar ครั้งหนึ่งมันจะลอยค้างขึ้นไปนะครับ ถ้ากด double อย่างนี้ spacebar มันจะ boost เป็นการ boost ก็คือมันจะขึ้นไปข้างบนอย่างรวดเร็ว ว่างั้น โอเค กด shift มันจะเป็นการ ถ้ากด shift แล้วก็ลอยมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าครับอย่างนี้ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่ง โดยการเป็นโดย โดยกางเกงนะครับเป็น ชุดกางเกง มันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นโดยการกด control นะ แต่ว่าเราต้องกด Q เพื่อไม่จับปืนก่อนกด control ดูครับ จะเห็นว่ามันจะวิ่งเร็วมาก เหมือนวิ่งแบบทะลุมิติไปเลยนะครับมันจะไม่สนว่าอะไรอยู่ข้างหน้าครับต้นไม้หินก็ตามชนแตกกระจายหมดเลยนะครับดูนะครับโอ้โหวิ่งข้ามแม่น้ำได้เลยนะครับเป็นนารูโตะเลย โอเค ต่อไปก็คือบิน แล้วก็กด control ค้าง นะครับ มันจะเป็นโหมดอันนี้เหมือนกันแต่ถ้าเรากดค้าง ปุ๊บมันจะเป็นโหมดที่แบบบินเร็วเดี๋ยวผมจะมาให้ดูมุมมองนี้ เนี่ยนะครับ มันจะบินได้รวดเร็วนะครับ หรืออีกโหมดหนึ่งก็คือกด shift ก็ได้ครับ จะกด shift เดี๋ยวนะเราต้องบินก่อน บินกด spacebar กด shift แล้วก็กด control ค้าง กดแค่ shift กับ control ครับมันจะบินเร็วกว่าเดิมนะครับ เห็นได้ชัดว่ามันบินเร็วกว่าเดิม โอเคนี่คือความสามารถของตัวชุด ต่อไปมาดู ต้องกลับไปกัน ความสามารถของแขนนะครับ ตอนนี้ผมชอบมากนะครับเพราะความสามารถของแขนมันแบบ วิเศษ ไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง นอกจากจะโจมตีแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวหาสัตว์ก่อน คลิกซ้ายก็โจมตีธรรมดาครับแต่ว่ามันจะแรงกว่าปกติ ปึ๊บ ปั๊บอย่างนี้ เก็บอะไรก็เก็บได้ปกติ แต่ถ้าเราคลิกขวานะครับมันจะโจมตีแรง ทีเล็กโอเค ถ้าเราคลิกขวานะครับมันจะชาร์จเป็นเป้าอย่างนี้ ถ้าไม่ขึ้นสีแสดงว่ามันโจมตีไม่โดนถ้าขึ้นสีครับ ปึ้มมันจะชาร์จโจมตีแบบ มันจะโดนตัวนะครับ ในระยะ ลองระยะไกลกว่านี้ถ้าขึ้นเป็นสีเขียว นี่ เจอละเป้าหมาย ตรงนี้ระยะนี้ไม่ถึงครับ ไกลเกินไป ระยะนี้ถึงแน่นอน บึ้มครับ ตายครับไม่กี่ทีครับโจมตี damage แรงกว่าคลิกซ้ายนะ โอ้โหดูท่าตาย อีกอย่างนะครับ การคลิกขวามันสามารถที่จะ เก็บหินได้ด้วย <laughs> ด้วยการไปตีหิน เห็นไหมครับ คลิกใส่หินนะครับหินแตกกระจุยกระจายเลยครับทั้งหินทั้งเลดทั้ง flint นะครับ ปึ๊บโอเค แล้วก็เวลาเราจะโจมตีแบบ จะ ในระยะประชิดระยะใกล้นะครับคลิกขวาค้างไว้แล้วกดคลิกซ้ายครับปึ้มมันจะโจมตีอยู่กับที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ของ ที่เป็นรองเท้านะครับรองเท้าตัวนี้มันสามารถที่จะ ทำให้เราตกจากที่สูงแล้วก็ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตกจากที่สูงขาไม่หักขาไม่งอครับ ตกลงมาจาก สุดขอบฟ้าก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ สามารถปีนเขาได้ด้วยนะครับรองเท้านี้ปีนเขาได้ด้วย โดยอะไรนะ เวลาเราปีนขึ้นไปเขาเนี่ยมันจะเป็นแสงอย่างเงี้ยครับ จะเป็นลำแสง ปีนเขาได้ง่าย เห็นกันจะชัดไปเลย แล้วก็มืด
โดนอะไรวะ
โอเคนะครับความสามารถหลักๆของคอนเทคก็มี ประมาณนี้ แล้วก็เหลืออีกอยู่2อย่าง ต่อไปมาดูปืนกันนะครับความสามารถของปืนนี่ก็มืดพอดีมีเราทดสอบพอดีเพราะของปืนนะครับเราคลิกขวานะครับซูมสามารถ เลื่อนลูกกิ้งนะครับ scroll เมาส์สามารถซูมเข้าซูมออกได้ แล้วก็มองเป็น night vision นะครับมองได้กลางคืนนะครับมองเห็นชัดแจ๋วเลย ยิงนะครับ damage ก็สูง พอสมควรความสามารถของปืน Tek นี้นะครับมีความสามารถที่จะโจมตีสิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะครับ โอเค นี่เป็นบ้านใครคุ้นๆนะครับเราก็ มาลองดูว่า โจมตีสิ่งก่อสร้างได้ไหม
อืม
ปึ้ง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 
อืม
โอ้ยโอ้ย <laughs> อะไรร้องอะไร นะครับโดนปืน สอยครับปืนยิง แข็งถือว่าแข็งแกร่งเหมือนกันครับชุดนี้นะครับโดนปืนยิงหลายนัดแล้วก็ยังถึกอยู่นะครับ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ น่าสนใจเหมือนกันเป็นชุดของ ทีเล็กนั่นเองนะครับ ชุด Tek ของทีเล็ก โอ้โหตอนคืนนี้สีสวยมากครับ
เก่งเหรอ เก่งนักเหรอเดี๋ยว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 
นี่ทีเล็กนะครับ เป็นชุด
แอดมินเหรอแอดมินแล้วไงอ่ะ
นะ มา
มาบึ้มบ้านคนมาบึ้มบ้านผู้เล่นอย่างนี้ไม่ชอบ เจ้าคิดจะสู้กับข้าหรือ
ชุด Tek ชุด Tek ไม่ได้มานะครับ อยู่ใน T-Rex แล้ว
โกเลมลูกพ่อ
โอเคนะครับ ชุด Tek ของ T-Rex ก็เป็นชุดนี้นะครับ ความสามารถของมันก็คือ แน่นอนละทำให้ T-Rex ถึกขึ้น โอ้โห หนักจนเดินไม่ได้
ปาบ้านมัน
ขอไปเอาของออกจากตัวก่อน หนักเกินครับ หนักเกิน
ปาบ้านมัน ปา ปาบ้านมันอีก
ปึ๊บ โอเค เดินได้ละ ถึงจะเดินเร็วไปไหมนะครับ ก
ปาบ้าน็มัน
นะครับเลขตัวนี้
อย่า
ในการใช้งานนะครับ
อย่า
ก็กด Ctrl กด Ctrl ปุ๊บนะครับมันก็จะมีปืนอยู่ด้านหน้ามันชี้เป้าขึ้นมาครับ
ปาบ้านมัน อย่า
เรากดยิงโดยการคลิก
เออ
ซ้ายนะครับ แล้วเราจะไปดู damage กันนะครับ
ปาบ้านมันอีก
การคลิกซ้ายนะครับ ไม่สามารถคลิกค้างไว้ได้นะครับ ต้องคลิก ให้มันยิงทีละครั้งนะครับ damage มันจะเหมือนกับ C4 เลยนะครับ แต่ว่ามันจะกิน
เออดีมาก
พลังงาน element นะครับ แผ่นละ 20 ลูก 20 กระสุนนะครับเรายิง 20 ครั้งก็จะกินไป1แผ่นนะครับ โอเค เราต้องมีแผ่นอันนี้ในตัวของ T-Rex เราด้วยนะครับ กลับไปดูกันนะครับ ซูม ยิง ปุ้ม โอ้โห
ปุ้ม โอ้โห
ปุ้มโอ้โห ยิงมันเพลงครับ โทษทีนะครับ เป็นสอบเฉยเฉยเฉยๆนะครับ บ้านใครก็ไม่รู้ โอ๊ย ตอนนี้ กำลังโดนยิง ลุมยิง
กลับแล้วครับ
โอ้โห มันอยู่นี่เองครับ มันอยู่นี่ นี่
อ้ายยอดยอด
มันลอยจิ้มตูดครับ ได้ยินข่าวว่าไม่ได้ล้างตูดนาน
เยอะเยอะสู้มัน
มันมาแอบยิงบ้านแอด
สู้ สู้มันเอามา เอาพี่แป๊บนึงนะจอดับพี่แจ็ค
ฮะ
พี่แจ็คหน้าจอดับแป๊บนึงหน้าจอดับ
กลับครับ กลับไปบ้านก่อน โอเคนะครับสำหรับชุด Tek Element ก็มีประมาณนี้ เลยอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากจะบอก
อ้าวไอ้เหี้ยกูเข้ามาหาดีเจอะไรเนี่ย
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกให้ผู้ชมก็คือกด เวลาเรายิงปืนนะครับ เราสามารถ ยิงได้รัวๆอย่างนี้นะครับ แต่มันจะมีขีด เห็นไหมครับว่าขีดชาร์จพลังเด้งขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะ reload นะครับ มันไม่สามารถยิงต่อเนื่องได้แบบนานๆนะครับ มันจะมีค่า ความร้อนของมัน โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กด Subscribe นะครับ Subscribe และ Subscribe ทำไมวะ Subscribe กดติดตามนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับรับชม ถ้าใคร อยากจะเข้ามาเล่นครับเข้ามาจอยเล่นได้นะครับ ใน Ark Survival Evolved ในเซิร์ฟของ Ark Universal TH นะครับ เป็นชื่อเซิร์ฟของผมนั่นเองนะครับ